สวัสดีจ้า วันนี้จะมาเจาะโปโลให้ดูค่ะ เจาะโปโลแล้วแบบสำเร็จเลยค่ะ อันนี้เจาะแล้วก็จะตีกรอบให้ดูค่ะ ใกล้ๆ เจาะแล้วจะตีกรอบให้ดูด้วยค่ะ แบบสำเร็จค่ะ อันนี้สาบใหญ่นะคะ นิ้ว 14ค่ะ อันนี้เราจะเย็บติดไว้ก่อนค่ะ เจาะแล้วก็จะตีกรอบไปพร้อมค่ะ อันนี้วิธีเจาะโปโลนะคะ เราจะล้มเคมีตรงนี้ค่ะ เราจะเจาะผ่าไว้อย่างนี้ค่ะ ที่นี่เราจะเจาะผ่าไว้ก่อนค่ะ ไปเข้าปกเสร็จแล้วค่อยมาตีกรอบ พอเข้าปกเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ ก็จะเอามาตีกรอบ เจาะผ่าไว้แล้วต่อไหล่แล้วค่อยเอามาเข้าปกแล้วจะตีกรอบ อันนี้เรียกตีกรอบค่ะ จะทับสาบล่างหนึ่งเส้นค่ะ อันนี้หนึ่งเส้นนะคะ ข้างล่างจะทับหนึ่งเส้นค่ะ ข้างบนจะตีกรอบ เราเจาะผ่าไว้แล้วค่อยเอามาเข้าปกต่อไหล่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเอามาตีกรอบทีหลังค่ะ ตีกรอบเราก็จะเอากระดาษมาวัดค่ะ เอากระดาษมาวัด กระดาษนิ้ว 14ค่ะ อันนี้นิ้ว 14นะคะ จะวัดอย่างนี้ค่ะ ที่นี่เราจะทำแบบนี้ค่ะ เราจะเจาะผ่าไว้แบบนี้ค่ะ อันนี้คือเจาะผ่าไว้แล้วค่ะ เอาไปเข้าปกเสร็จก็เอามาตีกรอบแบบนี้ค่ะ คลิปนี้ทำให้ดูสองอย่างค่ะ เจาะโปโลทับหน้าสาบค่ะ ที่นี่เราจะทำแบบนี้ไว้นะคะ มันจะได้ออกมาสวยค่ะ ตรงนี้เส้นนี้จะได้มีรอยต่อค่ะ เราจะไม่ต่อตรงนี้อะค่ะ เราจะไม่ต่อพอออกมามันก็จะประมาณนี้ค่ะ มันจะตีกรอบแล้วมันจะได้ไม่มีรอยต่อค่ะ เราจะเจาะผ่าไว้อย่างนี้ค่ะ เจาะผ่าไว้แล้ว เอามาเข้าปกก็เอามาตีกรอบแบบนี้ค่ะ